สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมก็จะพามาดูทาวน์เฮาส์2ชั้นนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์ที่รีโนเวทพร้อมที่จะขายพร้อมที่จะเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ก็ทำเลอยู่ที่หมู่บ้านแดนทองวิลเลจนะครับอยู่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ ก็บอกกันว่า อำเภอสามโคกที่ผมบอกเนี่ยตำแหน่งหมู่บ้านแดนทองตรงนี้นะครับ อยู่ไม่ห่างจากตัวเมืองปทุมสักเท่าไหร่นะครับ ผมลองจับ GPS นะครับจากแมคโคร ปทุมธานีนะครับมาที่หมู่บ้านตรงนี้นะก็ห่างกันประมาณ 2.4 2.5 กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ห่างทำเลค่อนข้างดีนะครับ สำหรับบ้านหลังนี้ก็สเปคเป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ก็ทำการตกแต่ง ทั้งหมดเลยทั้งตัวบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในตัวบ้านกันนะครับผมไปดูกันครับ ตรงนี้เป็นหน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูถนน หน้าบ้านค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็รถจอดแล้วรถ จอดสองฝั่งรถยังสามารถผ่านเข้าไปได้นะครับ ไปเดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในกันนะครับ ความกว้างของทาวน์เฮาส์หลังนี้ก็ประมาณ 5 เมตรนะครับ ประมาณ 5 เมตรกว่าๆคือจอดรถกระบะได้สบายเลยกระบะคันใหญ่ได้สบายเลย นะครับ ด้านข้างเนี่ยผนังด้านข้างเนี่ยก็คือก่อเป็นทึบ ถึงข้างบนเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งสองฝั่งเลย ฉาบเป็นปูนทึบเลยนะครับ ก็ด้านหน้าเนี่ยแต่งด้วยไม้เสาะร่องนะครับ แต่งด้วยไม้เสาะร่องเป็นแนวตั้งแล้วก็ไอตัววงกบเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับเจ้าของบ้านเขาก็เปลี่ยนให้ใหม่ เป็นวงกบให้ใหม่นะครับ วงกบประตูก็เปลี่ยนใหม่เนาะ เป็นสีโทนออกน้ำตาลอ่อนๆตัดกับสีขาวนะครับ มาดูข้างในตัวบ้านกันนะครับ หน้าต่างเมื่อกี้ก็เป็นประตูกระจกเนาะประตูบานเลื่อนนะครับ ภายในตัวบ้านนะครับดูกว้างมากกว้างขวางเลยนะครับ พื้นเนี่ยเป็นกระเบื้องทำให้ใหม่เลยนะครับ พื้นทำให้ใหม่ พื้นสีขาวทางข้างเป็นออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ดูสูงกับฝ้าเพดานเนี่ย ดูโล่งโปร่งตามากนะครับ บันไดตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนเป็นห้องน้ำด้านล่างนะครับ นี่ครับห้องน้ำก็ทำปูกระเบื้องใหม่ทั้งหมดนะครับทั้งด้านข้างแล้วก็ด้านล่างนะครับ กระเบื้องเนี่ยปูเต็มเลยนะครับด้านล่างถึงบนเลย เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มาดูครัวกัน ตรงนี้ครัว ก็ ทำเคาน์เตอร์ครัวนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของตรงนี้ค่อนข้างละเอียดเหมือนกันนะครับสามารถเก็บของนี่มีประตูให้ด้วยนะครับ ซิงค์ล้างจานนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็ไม่มีบ้านเลยนะครับคือจะเป็นทาวน์เฮาส์แบบแถวแถวเดียวทั้งแถวนะครับ ก็หลังบ้านไม่ได้ชนกับใครครับประมาณนี้ ตรงนี้ก็มีแต่งรูปให้ด้วยนิดหน่อยนะครับ หลังบ้านไม่ได้ชนกับใครหน้าบ้านก็ไม่ได้ชนกับใครนะครับก็เป็นโล่งๆนะหน้าบ้านจะเป็นเหมือนทุ่งนานะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูข้างบน ตัวบันไดนี่ก็ตัดสีโอ๊กตัดด้วยสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ก็ กว้างประมาณเมตรหนึ่งครับ ก็ขึ้นลงได้สบายอยู่ครับ พอเราขึ้นมานะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นห้องน้ำข้างบนเนี่ยค่อนข้างจะกว้างกว่าข้างล่างเยอะเลยนะครับ ส่วนเรื่องทำกระแม่ก็ทำเหมือนข้างล่างเลยปูกระเบื้องข้างล่างใหม่ด้านข้างปูให้ใหม่นะครับ เป็นสุขภัณฑ์ให้ใหม่คือพร้อมใช้งานได้เลยนะครับได้ใช้ของใหม่เลย ไม่ต้องได้ไปใช้ต่อของใครอีก โอเคครับเดี๋ยวมาดูข้างหลังกันนะครับ ห้องด้านหลังเป็นห้องนอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่ ของบ้านนี้จะอยู่ข้างหลังนะครับ อยู่ข้างหลัง เนี่ยพอเรามาเข้ามาอีกนิดหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีที่ว่างตรงนี้อีกนิดหนึ่ง นี่ไว้เก็บของใส่ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นหลังบ้านนะครับ หลังบ้านนี่จะเป็นอย่างนี้เลย คือหลังบ้านเนี่ยมันก็จะมีพื้นที่ตรงนี้นะครับ เราไม่ได้ติดกับ บ้านใครเลยเป็นติดกับรั้วของโครงการนะครับ โครงการแดนทองวิลเลจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องข้างหน้าบ้านกัน ห้องนอนหน้าบ้านกัน ขอบประตูก็เป็นสีน้ำตาลเข้มๆประตูนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับ พื้นด้านล่างเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่ พื้นเป็นลามิเนตนะครับ นี่ครับ ประตูอ่อนอันนี้ก็เป็นเปลี่ยนวงกบใหม่เหมือนกันนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นบานเลื่อนเหมือนกันนี่ด้านหน้าที่ผมบอกด้านหน้าหมู่บ้านด้านหน้าบ้านที่ผมแนะนำตรงนี้นะครับ นี่เป็นถนนเมนของถนนหลักเลย นะครับตรงนี้เป็นถนนหลักเลย ก็ นี่ครับเป็นทุ่งนา ข้างๆเป็นทุ่งนานะครับ ตัวโครงสร้างบ้านดีนะครับ ไม่มีทรุดไม่มีร้าวนะครับ เป็นบ้านมือสองอันนี้คือข้อดีของการเลือกซื้อบ้านมือสองอีกข้อหนึ่งนะครับ ไม่มีทรุดไม่มีร้าวเลยดูผนังนะครับ สำหรับท่านไหนอยากจะเข้ามาชมบ้านก็นัดกับผมได้นะครับ เงินเดือนก็ขั้นต่ำก็ประมาณ 16,000 15,000 บาท 16,000 บาท ขึ้นอยู่กับอายุของผู้กู้ หรือว่าเราจะกู้ร่วมก็ได้นะครับ ส่งเอกสารมาปรึกษากับผม ก่อนที่จะมาดูบ้านก็ได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม สวัสดีครับ